สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมได้กล้องมินิดีวีมานะครับคุณผู้ชมครับ ยี่ห้อเป็น ยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือกล้องถ่ายวีดีโอ Mini DV ยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Panasonic Camcorder NV-GS 320 นะครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับ Panasonic NV-GS 320 นะครับ สภาพเครื่องนี้ใหม่กิ๊บเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหเลน Leica ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเลน Leica ด้วยนะครับ มี auto focus ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดนะครับสวยนะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนี้ พูดง่ายๆว่าสวยกิ๊บเลยครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ใส่ SD card ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มี Mini DV ใส่แล้วก็ใส่ SD card เข้าไปเพื่ออัดบันทึกลง SD card ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้า ในกรณีที่เราไม่มีม้วนนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะใส่ SD card ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดูเปิดหน้าเลนออกมาดูสิ โอ้โหคุณผู้ชมครับเลน Leica ครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกไลกาหรือเลกานะครับคุณผู้ชมอ่ะ แต่จริงๆมันควรจะอ่านว่าเลกานะครับคุณผู้ชม สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับสวยใส ไร้ร่องรอยเลยครับคุณผู้ชมครับเป็น กล้องถ่ายวิดีโอ Mini DV นะครับคุณผู้ชมครับได้มาพร้อมกับ รีโมทด้วยนะครับมีรีโมทด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับรีโมทมันเป็นรีโมทของมันแล้วก็ ไม่มีเขาเรียกอะไรครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับแต่จะเป็นแท่นชาร์จมาให้นะครับแล้วก็ ถอดแบตเตอรี่ออกมานะครับมาชาร์จใส่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ม้วนนะครับได้มาพร้อมม้วนเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับสักครู่นะครับคุณผู้ชม มาต่อกันครับเมื่อสักครู่นี้มีลูกค้าโทรเข้านะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าตัว แท่นชาร์จนะครับแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับอันนี้ เป็นแท่นชาร์จเราก็ถอดแบตเตอรี่มาใส่ตรงนี้ชาร์จนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นม้วนมันนะครับม้วน Mini DV นะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันก็จะเขียนว่า Mini DV นะครับนี่ครับ Mini DV นะครับยี่ห้อ Panasonic เลยนะครับอันนี้ เป็นม้วน Mini DV เลยครับ อันนี้แหมสวยน่ารักดีนะครับดิจิตอล วิดีโอคาสเซ็ตนะครับนี่คือม้วน Mini DV นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะถอดกล้องผมมันไม่โฟกัสนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะถอด แบตเตอรี่มาชาร์จให้ดูก่อนอันดับแรกนะครับในการถอดนี่มีคำว่าแบตเตอรี่เราจะเลื่อนมาตรงนี้นะครับในการเลื่อนปึ๊บ แล้วก็เลื่อนออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นสาย USB ต่างๆนะครับอันนี้ ตัวนี้เขาเรียกอะไรครับเป็นตัวที่ ตัวชาร์จมันเข้าไปนะครับไม่ใช่ชาร์จเพราะถ้าชาร์จมันต้องมีแบตเตอรี่แบบนี้เขาเรียกว่าเวลาเราจะเสียบไฟกรณีเราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับมันเขียนว่า DC 9.7.9 โวลต์ก็คือเสียบไฟเพื่อเปิดเครื่องเป็น player นั่นเองนะครับตรงนี้เสียบไฟฟ้าเข้าตรงนี้อันนี้เป็น สาย DV สำหรับต่อคอมพิวเตอร์อันนี้เป็น USB นะครับคุณผู้ชมครับ เมนูต่างๆก็ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น play ถ้ามาสีแดงๆก็จะเป็นกด record นะครับตรงนี้ก็เป็นเมนูอันนี้เปิดเครื่องปิดเครื่อง อันดับแรกผมจะชาร์จให้ดูก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราจะชาร์จ นะครับเราก็เอา ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับนี่ใส่ แบตเตอรี่เข้ามาแบบนี้นะครับ นี่ครับใส่ให้เป็นตรงๆนะครับแล้วก็เลื่อนแป๊บเข้าไปแบบนี้นะครับให้มันอยู่แบบนี้ แล้วเราก็เอาสายไฟนะครับไปเสียบ ไฟฟ้านะครับ ปึ๊บนี่ครับ เมื่อเราเสียบแล้วนะครับ สถานะนะครับมันจะมีขึ้นมานี่ครับเห็นไหมครับ สถานะนะครับมันก็จะบอกว่าชาร์จคือสีเขียวๆเนี่ยกำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่ไฟ power ชาร์จนะครับนี่ตรงนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับก็ชาร์จแบตให้เต็มนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราชาร์จแบตให้เต็มนะครับมันก็น่าจะเป็นสีเขียวแบบนี้หรือยังไงก็ไม่แน่ใจเพราะผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ หรือไฟอาจจะดับไปก็ได้ถ้ามันเต็มนะครับแต่ผมชาร์จให้ดูเท่านั้นเองนะครับ ชาร์จให้ทุกท่านดูนะครับเผื่อว่า ถ้าท่านใดซื้อไปนะครับจะได้ทราบวิธีการนะครับโฟกัสแล้วนะครับนี่ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับสมมุติว่าอันนี้ผมชาร์จให้ดูเฉยๆนะครับก็ถอดแบตเตอรี่ออกถอดไฟออกก่อนนะครับเดี๋ยวมัน spark ให้ไฟมันดับนะครับวิธีการใช้งานนะครับ ก็ ถอดออกแบบนี้นะครับก็ดันออกมาถอยออกมา เก็บไว้เลยนะครับอันนี้ทีนี้เราจะใช้งานนะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เราจะใช้งานนะครับก็ ประกอบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับดันเข้าไปให้ตรงๆนะครับปุ๊บมันจะดังแก๊บแบบนี้นะครับนี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหวิธีการใช้งานเดี๋ยวจะมาลอง play ดูนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสภาพเครื่องนี้ใหม่มากครับคุณผู้ชมครับ ดูจอครับโอ้โหสวยใสไร้ร่องรอยครับคุณผู้ชม สุดยอดมากๆวิธีการเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาที่คำว่า on นะครับตรงนี้กดลงไปตรงกลางๆแล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า on มี on กับ off ก็เลื่อนมา ปึ๊บไฟติดแล้วครับ ดูครับหน้าจอกริบเลยครับมันขึ้นว่า no tape เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ใส่เทปนะครับคุณผู้ชม และเรายังไม่ได้ใส่เทปเพราะว่าเราเปิดเป็นโหมด play อยู่นะครับเราจะโหมดเป็นเปิดมาเป็นโหมดถ่ายนะครับเลื่อนมา สีแดงๆสัญลักษณ์วิดีโอก็เลื่อนมาให้มันตรงขีดขาวๆตรงนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสุดยอดจริงๆดูครับสวยสวยกิ๊บเลยครับคุณผู้ชม แม่สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดมากๆครับเครื่องนี้สภาพเครื่องนี้สวยมากๆครับคุณผู้ชมครับ มีนี่ครับรีโมทเดี๋ยวผมจะลองเอาเทปออกนะครับคุณผู้ชมวิธีการเอาเทปออกนะครับ อาจจะมีคำว่า open หรือว่า eject นะครับ open หรือว่า eject ให้เราเลื่อนขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ดันมาทางนี้เนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับให้เราเลื่อนขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ดันมาทางนี้ปั๊บ นี่ครับมันจะเด้งขึ้นมาเองเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวผมจะลองเอาม้วนใส่นะครับคุณผู้ชมครับเอาม้วนสวยๆนี่แหละใส่ลงไปเลย บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าผมไม่มีส่วนรู้เห็นกับเทปพวกนี้นะครับคือมันมากับเครื่องเราเป็นคนรับซื้อมา หาซื้อมาตามบ้านนะครับคุณผู้ชมหรือ ซื้อกับคนที่เขาขายให้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นม้วนอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับทดสอบให้ทุกท่านดูใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ดันนะครับดันมาปิดมันก็จะลงเองอัตโนมัติ นี่ครับลงไปอัตโนมัติแล้วเราก็ปิดได้เลยนะครับตรงนี้ปึ๊บ ปิดนะครับอันนี้กรณีที่ สมมุติว่าเราจะถ่ายนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ record ได้เลยนะครับ นี่ครับเราก็กด record ตรงแดงๆนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเวลาถ้าเราจะ record นะครับทดสอบเลย กดปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับเพื่อทำการ record นะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะกด record ให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับมันจะมีคำว่า record ขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับเลขแดงๆแล้วมันก็ record แล้วนะครับนี่คือการ record แล้วนะครับ เมื่อเรา record เสร็จนะครับเราก็เดี๋ยวซูมให้ดูก่อนนี่ครับซูม ดูครับซูมม้วนให้ดูเลยนี่ครับซูมเข้าซูมออกม้วนให้ดูเลยปึ๊บโอ้โหซูมได้ไกลเหมือนกันนะครับ เมื่อเราหยุด record นะครับหรือว่าอัดบันทึกเราก็กดตรงนี้ มันก็จะหยุดนะครับคุณผู้ชมครับ หยุดเรียบร้อย ทีนี้ถ้าสมมุติว่านะครับคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ play นะครับหรือว่าเล่นนั่นเองนะครับให้เราเลื่อนมาที่เมนู สัญลักษณ์ play นะครับสีเขียวๆนะครับเลื่อนมาตรงขีดขาวๆเนี่ยเลื่อนลงมาเลยปึ๊บ นี่ครับมันจะขึ้นสัญลักษณ์ว่า play นะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ว่า play แล้วมันก็จะมีเครื่องหมายแบบ ถ้าลูกศรนะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนก็คือ play นะครับนี่ครับตรงนี้ก็คือปุ่มควบคุมเลยนะครับดันขึ้นบนนะครับ ดันขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับ ดันขึ้นไปแบบนี้เพื่อ คุณผู้ชมดูเมนูไปพร้อมกันนะครับเพื่อว่า นี่ครับเมนู play มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะดันขึ้นไปดูนะครับ ปึ๊บนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ อันนี้มันเล่นอยู่นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นม้วน ของคุณลูกค้ายังไง แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าที่อยู่ในเทปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ แต่ว่าเรา รีวิวขายสินค้าแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเห็นไหมครับ เล่นแล้ว สมมุติว่าเราจะ stop แล้วก็ดันลงมาแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่ stop แล้วนะครับ สมมุติว่าเราจะกรอนะครับ จะกรอถอยหลังนะครับ เราก็ดันมาทางดันเมนูนี้ ดันตรงนี้มาทางซ้ายมือเนี่ย ปุ่มเนี้ยปุ่ม re หรือว่าถอยหลังกลับลองดูเลยนะครับ ปึ๊บนี่ครับ นี่ครับตัวเลขวิ่งเลยครับนี่ตัวเลขวิ่งจืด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 เลยครับ ปึ๊บนี่ครับมีเสียงดังด้วย นี่มันกรอไปแล้วครับ เมื่อเราจะหยุดกรอแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเมนูนี้ก็ stop แล้วครับนี่ครับ ทีนี้จะ play ก็เลื่อนขึ้นไปเมนูข้างบนขึ้นไปอีกดันขึ้นไปแบบนี้ ดันปุ๊บขึ้นไปแบบนี้นะครับ ดันปุ๊บ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเล่นอยู่นะครับเดี๋ยว ผมจะลอง stop นะครับ แล้วก็เล่นม้วนอื่นดูนะครับ ลองเล่นม้วนอื่นดูนะครับ เอาออกนะครับ ตรงนี้เลื่อนลงมา มันจะเด้งขึ้นอัตโนมัติเลยครับ นี่ครับม้วนออก เดี๋ยวผมจะลองใส่นะครับม้วนนี้ ไม่รู้ว่าม้วนอะไรละครับ ก็ใส่ลงไปเลย เพราะว่าเรารับซื้อมาก็ได้ม้วนมาก็จะมาลองดูนะครับดันมาปิดแล้วมันจะลงอัตโนมัตินะครับ สมบูรณ์แบบครับ แบตเตอรี่เก็บไฟดีครับปิดเลยครับ เลื่อนขึ้นเหมือนเดิมครับ เมนูนี้เลื่อนขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เมนูนี้ก็เลื่อนขึ้นมาให้มันเล่นนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมันก็เล่นแล้วนะครับ นี่ครับเป็นภาพของเจ้าของเครื่องเดิมเครื่องเก่าเขานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ของท่านใดนะครับ ถ้าท่านใด เจ้าของเดิมก็ขออภัยนะครับถ้ามาเห็นเพราะว่าผมรีวิวขายนะครับ ผมรับซื้อมานะครับ ซื้อตามบ้านนะครับ รับซื้อตามบ้านเหมามาของเก่ามานะครับ สภาพสวยมากๆครับคุณผู้ชมครับ ยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือกล้องถ่ายวิดีโอ Mini DV ยี่ห้อ Panasonic รุ่น NV-GS320 นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ่ายได้ play ได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับกำลัง play ให้ทุกท่านดูอยู่แบตเตอรี่ลูกใหญ่เก็บไฟนะครับคุณผู้ชมครับซูมได้ 2,000x ทีเดียวนะครับ โอ้โห สุดยอดครับถ่ายภาพนิ่งได้นะครับ ตัวนี้ สุดยอดครับมีที่ช่องใส่เสียบ SD card นะครับ บันทึกวิดีโอบันทึกภาพลง SD card ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า Panasonic แล้วก็ NTSC นะครับ น่าจะเป็นระบบNTSC นะครับ แต่พวกม้วนพวกนี้ ที่ผมเอามาเล่นเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันระบบอะไรนะครับ แต่มันก็ใช้งานได้นะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับ สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้กล้องสมบูรณ์แบบตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับของหายากนะครับ rare item นะครับแล้วก็สภาพสวย มีรีโมทพร้อมเลย มีแท่นชาร์จมาพร้อมเลยนะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 6,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ